สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทาง YouTube ผมจะมาแนะนำพระเกจิอาจารย์ สายอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์ ให้ฟังนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่รู้ นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับทำเป็นครั้งแรกนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ หลวงพ่อบุญจันทร์กตะสีโลเป็นวัด ประชาสังคมบ้านซาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเอกเกจิชื่อดัง ในย่านนี้นะครับ ทำ รูปหล่อเหรียญ ตะกรุด ของขลังมากมายนะครับ อย่างเช่นรูปหล่อนะครับ องค์ใหญ่ องค์เล็กมีสองรุ่นมีสอง ขนาดเป็นรุ่นแรกนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ แล้วผมจะมาแนะนำนะครับ องค์ใหญ่รูปเหมือนรูปหล่อ องค์รุ่นแรกนะครับ แล้วก็องค์เล็ก ก็เป็นรุ่นแรกมีรุ่นเดียวนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีเหรียญ นะครับ เหรียญรุ่นหนึ่งเหรียญรุ่น 80 ปี ของท่านนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง นะครับ พุทธคุณ มากมายนะครับ แล้วผมจะมารีวิว รูปหล่อแล้วก็เหรียญรุ่นหนึ่งให้ท่านฟังนะครับ เป็นรูปหล่อ นะครับรูปหล่อ องค์เล็ก เป็น หลวงพ่อบุญจันทร์คตสีโล รุ่นหนึ่งนะครับ มีอยู่สองขนาดมีองค์ใหญ่กับองค์เล็กนะครับสวยงามมากนะครับ เช่าเพื่อบูชานะครับ จะมารีวิวให้ฟัง นะครับเผื่อที่ใครยังไม่รู้นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับ เหรียญ80 ปี นะครับ สวยงามมากนะครับเหรียญ80 ปี หรือเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของพระอาจารย์นะครับ ผมจะมาแนะนำว่า ให้ท่านทราบนะครับ ว่า พุทธคุณ สุดยอดมากนะครับ มีชื่อเสียงในเขตภาคอีสานใต้นะครับถ้าใคร ยังไม่รู้ ก็ลองติดตามดูนะครับ แล้วผมจะ รีวิว เหรียญรุ่นแรกให้ท่านฟังและประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ โอกาสหน้าแล้วผมจะมารีวิวเหรียญรุ่นหนึ่งตำหนิทุกอย่างให้ท่านฟังนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับ